สำหรับวันนี้ที่บ้านเราฝนตกทั้งวันค่ะ ฝนตกหมอกลงทั้งวัน <coughs> และแม่ลินก็ตอนนี้มาอยู่ที่ภูเขา พอดีว่าสามีเอาชีสมาเก็บข้างบนภูเขานี่ค่ะแม่ลินก็เลยติดสอยห้อยตามมาด้วย แล้วก็จะเลาะไปดูเห็ดข้างในในป่าแถวๆนี้นิดนึงค่ะ ไปเลาะดูเห็ดขอนสนว่ามันจะมีหรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเห็ดขอนสนนะคะ ก็มาดูบรรยากาศบนภูเขานิดนิดนึงค่ะทุกคน เนี่ยมีเห็ดหญ้าเกิดขึ้นเต็มเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องกางร่มไปนะคะ เพราะว่าฝนมันกำลังตก หมอกลงเยอะมากเลยเมื่อกี้ ลมพัดหมอกมาสวยๆ แต่ว่าก็ถ่ายไม่ทัน นี่นะคะมาดูบรรยากาศ ตอนนี้คือหมอกมันลดลงมาแล้วนิดนึง แต่ว่าฝั่งโน้นภูเขาฝั่งโน้นไม่เห็นเขาเลยค่ะ เห็นหมอกหมดเลย นี่ อุ้ย อันนี้เห็ด <coughs> อันนี้เห็ดแฝดขอนสนค่ะทุกคนนี่ ขึ้นมา ช่วงนี้เห็ดขอนสนกำลังเยอะ เยอะเลยแหละ เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูว่ามันจะมีเยอะไหม จะเข้าไปในเดินบนถนนในป่านี้ค่ะ นี่ ไป เดินกันดีกว่า ใบไม้สีเหลืองสีแดงสีส้มเต็มเลยค่ะตอนนี้ บนภูโน่นตามป่า หญ้าก็เป็นสีเหลืองหมดแล้วค่ะโน่นคือเมื่อกี้มันมีหมอกลงแต่ว่ามันเงียบสงบมากเลย ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาอีกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วก็ลมมาด้วย ดูก้อนเมฆนะคะทุกคน ลอยมืดเลย ปกติฝั่งนี้เราจะต้องเห็นภูเขาอยู่ฝั่งโน้นเยอะแยะไปหมดเลยภูเขา แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ นอกจากหมอก แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวพอเดินไปนิดนึงก็คงจะไม่มีหมอกไม่ก็คงไม่หนาวแล้วค่ะ นี่นะ ความตั้งใจของเรา เมื่อตั้งใจแล้วเราต้องไปให้ได้ค่ะ ถึงฝนจะตก <laughs> ก็ต้องไป นี่ เดินตามถนนนี้ไปค่ะ เรื่อยๆ อยากเจอเห็ดขอนสนน้ำผึ้งอ่ะ ยิ่งดูในหลายๆช่องของช่องฝรั่งเขาเจอนี่โหยิ่งเยอะมากเลย เราก็อยากเจอกับเขา หมอกมาอีกแล้วค่ะ คราวนี้มองไม่เห็นอะไรเลย เต็มไปด้วยหมอก นี่ เต็มไปด้วยหมอกค่ะทุกคน ทางเดินเข้าป่านี่ มืดหมดเลย แต่ว่าเราก็บ่ย่านนะคะ <coughs> แถวนี้คือในเขตบริเวณบ้านของเราเองเราก็เลยไม่ย่านค่ะ นี่ เพราะว่าเราเดินไปนี่เวลาเราเดินไปเราก็จะ <coughs> มองเห็นไปเรื่อยๆเนาะมันไม่ได้มืดอะไรมากค่ะ แล้วก็เดินเล่น ออกกำลังกายไปช้าๆไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้เร่งรีบเนาะ ถ้าเจอเห็ดก็ดีไป ถ้าไม่เจอเห็ดก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าบริเวณในตรงนี้เนี่ย <coughs> เขาตัดต้นสนกันเยอะไง แล้วแม่ลินก็เลยจะเข้าไปดู ตามตอของต้นสนนะคะ นี่ อย่างเช่นตรงนี้เลยค่ะ นี่เขาตัดเป็นกอๆไว้ กองไว้เนี่ย ถ้าเจอเห็ดก็โชคดีไปเนาะ นี่ นี่ไง นี่ไง แฝดขอนสนนี่ไง นี่ค่ะทุกคน นี่ แฝดขอนสนค่ะ นี่ สีเหลืองสวยงามเลยนะ นี่ โห เจอแล้ว เจอแฝดสนแล้วค่ะ มันต้องมีสิเนาะ เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปดูข้างในโน้นด้วย ก็ตัดสนเต็มไปตรงโน้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดินไปให้สุดทางก่อน แล้วก็จะอ้อมขึ้นไปข้างบน <coughs> สดชื่นดีนะมาเดินคนเดียว ก็ไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้ามากับสามีนี่คือ แกจะเดินเร็ว <laughs> เราก็จะไม่ทันแก ก็เลยให้แกรออยู่ที่บ้านค่ะ ก่อไฟรอที่บ้านเดี๋ยวเราก็กลับไปดื่มกาแฟกัน นี่ เดินไปตามทางนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่มีหมอกแล้วแหละ นี่ แม่ลินมาเจอเห็ดผึ้งเกาลัดตรงนี้สองดอกค่ะ นี่ ใช่ไหม นี่ ว้าว มันแก่แล้วแหละนิดนึง แต่ว่าถ้าเอาฟองน้ำออกได้ไหม นี่ก็ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้ก็เจอมาดอกหนึ่ง แล้วก็เห็ดอันนี้ดอกหนึ่งค่ะ นี่ นี่ได้อยู่นะ เอาอันนี้ออกค่ะนี่ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน กว่าจะถ่ายรูปได้นะคะทุกคน อุ้ย นี่ค่ะ เอาอันนี้มันออกเนาะ นี่ ฝนกำลังจะเริ่มมาอีกแล้วค่ะ นี่ ไม่ถนัดเลยนะ มันยืนไม่ถนัด นี่ค่ะก็แกะออก นี่ค่ะได้สี่ดอกเลย ป่ามัน <coughs> เปียกดีค่ะ ฝนตก เริ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็จะเดินวนๆแถวนี้ค่ะ ต้นไม้ที่เขาตัดมันเยอะนะ แต่ยังไม่เห็นเห็ดขอนสนสักดอกเลยค่ะในนี้ เดี๋ยวเดินไปตรงโน้นดีกว่าค่ะ บ้านเรามีแต่ภูเขา ดูนะคะ ตอไม้เต็มเลย แต่ไม่มีเห็ดขอนสนสักดอกเลยอะ บนนี้ บนเขานี่ค่ะ เดินมาตั้งไกลแล้วอะ เห็ดขอนสนไม่มี หรือว่ามันยังอยู่ข้างล่างอยู่ก็ไม่รู้ค่ะ เห็ดขอนสน ตอนนี้มันยังอยู่ที่สูงเกิน มันก็เลยยังไม่เกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ย ที่เขาตัดไม้ไว้เต็มเลย แต่ไม่มีเห็ด มาเจอเห็ดแครอทค่ะทุกคน สามดอกสวยๆ สี่ดอก นี่เลยค่ะ อุ๊ย นี่ ว้าว นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวยๆ นะ